ครับกับสวัสดี FC ตอนเช้านะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อหวยออกครับหวยรัฐบาลไทยออกเด้อพี่น้อง ครับมาใหม่ๆนะครับสดๆเลขครูบาวัดป่าหนองคายนะครับที่เพิ่นเคยมาจำพรรษาอยู่วัด บ้านเซียนนาดีนี่แหละครับ เพิ่นส่งตัวเลขมาให้เลขขัน เลขไหน้ำมนต์นะครับเลขไหน้ำมนต์ ครับเดี๋ยวเซียนนาดีสิเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำกันนะครับเลขไหน้ำมนต์ของครูบาวัดป่าหนองคายเด้อครับเด้อ ครับสิมีตัวใดมาเบิ่งไปนำกันนะครับ เลขครูบาวัดป่าหนองคายแม่นเด้อครับพี่น้อง เคยแตกล้านก็เคยแตกมาแล้วเด้อครับเลขครูบาวัดป่านี่ เพิ่นกลับขึ้นไปอยู่หุ่นนะครับเพิ่นสร้างศาลา คราวเดียวเรียบร้อยนะครับย้อนตัวเลขแนวทางของ ครูบาเพิ่นนะครับ ครับนี่เลข ไหน้ำมนต์ของครูบานะครับ FC เบิ่งแล้วเป็นตัวใดนะครับ แต่ว่าในใจของ เซียนนาดีนี่เบิ่งแล้ว ตรงกันกับของครูบานะครับเพราะว่า เคยอยู่กับเพิ่นมาตั้งแต่ เป็น 2-3 พรรษาแล้วครับเคยประจำอยู่กับครูบานะครับ ตัวเลขรอบนี้ก็ ของเพิ่นเพิ่นแปลออกมาแล้วเด้อของครูบานี่เพราะว่าเพิ่น ตัวเลขนี่เพิ่นบ่ได้ใช้มือเพิ่นยดเอานะครับเพิ่น บ่ได้ใช้มือมายดเอาให้มาเป็นตัวเลขนะครับเพิ่นใช้ อัญเชิญ เทวดาอารักษ์ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทานนะครับมาเป็น ผู้ให้แนวทาง FC เฮานะครับ เพิ่นทำพิธีมานี่เซียนนาดีรู้ดีนะครับเพราะว่าเคย อุปถากเคย เป็นลูกศิษย์เพิ่นนะครับ ตัวเลขรอบนี้ก็เฮาจังค่อยมาเบิ่งตัวเลขไปนำกันนะครับ ครับก็สำหรับตัวเลขรอบนี้ของครูบาวัดป่าหนองคายนี่ ของเพิ่นนี่เซียนนาดีมักนะครับ แต่ว่าบ่ตรงกันกับเลขเซียนนาดีแต่ว่า เลขครูบาอาจารย์เพิ่นนี่มักสิแม่นนะครับ มีอยู่หางเดียวนะครับเลข3ตัวนะครับ ชุดเดียวนะครับ ส่วน เฮามา เว้นเป็น6ประตูนะครับมีเลข3คู่นะครับ เลข3คู่6ประตูไปกลับนะครับ ครับเข้าหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปได้ครับยังหลายลอตเตอรี่ครับนำแผง เพราะว่า บ่รู้คือกันนะครับตัวเลขรอบนี้ ตามเซียนนาดีเห็นอยู่นำปั๊มน้ำมันเห็นอยู่แถวนั่นลอตเตอรี่นี่ยังเต็มแผงอยู่ครับบ่มีผู้ใด ซื้อนะครับเพราะว่ามันบ่ใครถูก ครับ ครับรอบนี้ก็มาตามต่อเลขครูบาวัดป่าหนองคายเด้อครับเด้อ ครับ โต๊ะอยากโยกจักหน่อยนะครับโต๊ะเขียน เลขไหน้ำมนต์ โอ้ยโต๊ะแม่โต๊ะสั่นโพด ครับเลขไหน้ำมนต์ ครูบา วัดป่าหนองคาย ครับ 6 5 3หางเดียวนะครับเด้อ6 5 3หางเดียว บ่นิ่งปานใดนะครับเพราะว่าบ่ได้ใช้ขากล้องนะครับเซียนนาดีจับโทรศัพท์ ถ่ายคลิปนะครับ ครับชุดวินนะครับชุด คู่ก็มี ครูบาเพิ่นให้เน้นแค่2คู่นะครับ ก็คือ6 3 5 3นะครับ6 3 5 3 6 5นี่ FC อยากเอามา เล่นมาวินก็ได้นะครับแต่ว่า เอ้าเซียนนาดีสิลงให้พี่ให้น้องเฮาอยู่แล้วครับ6 5ครับ เอาเด่นสุดเนาะครับเนาะ2คู่นี่ครับ ครับเด่นสุด ครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เขียนวันที่ก่อน31 กค/7/66 ครับมื้อนี้แหละครับขอให้พี่น้องเฮาโชคดีสุผู้สุคนนะครับเด้อ กับรัฐบาลไทยรอบนี้นะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับมีอยู่แค่3หางนะครับ ส่วนเลข3ตัวก็653นะครับ653จับคู่ก็มี63 53 65เท่านั้นเด้อครับพี่น้อง ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันสุผู้สุคนครับ ครับก็ เซียนนาดีก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าของครูบานี่ มันไกลนะครับเซียนนาดีใจจริงอยากไป ถ่ายทอดสดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเวลาเพิ่น ทำพิธีนะครับเป็นตาย้านนะครับเวลาทำพิธี กลางดึกนะครับอยู่กลางวัดป่าดึกๆ6 ทุ่มนะครับเพิ่นยังค่อยเอา เริ่มทำพิธีเสียทีแล้วก็ตี 2นะครับตามที่เซียนนาดีเคยอยู่กับครูบาอาจารย์เพิ่น ครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆปังๆนะครับเด้อรอบนี้ครับครับเซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ